แล้วในคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการรับดาบป่ามังกร Dragon Slayer ซึ่งตัวนี้จะเป็นดาบสีขาวทั้งชิ้นเลย และสำหรับดาบ Dragon Slayer นะครับจะติดอยู่ที่หลังเราแบบนี้นั่นเอง และ map ที่เราจะเข้าไปทำ quest กันนะครับจะเป็น map ที่มีชื่อว่า Pull a Sword นะครับทุกคน หรือเป็น map ที่เกี่ยวกับการดึงดาบนั่นเอง และวิธีการรับดาบนะครับให้ทุกคนเนี่ยคลิกที่คำว่า Limited UGC และเลื่อนไปนะครับให้เจอกับ Dragon Slayer ซึ่งจะเขียนว่า Special อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ให้เรากดที่คำว่า View ได้เลย และดาบ Dragon Slayer นะครับจะมีการแจกทั้งหมด 1,000 ชิ้นด้วยกัน และวิธีการรับดาบตัวนี้นะครับ เราจะได้จากการปราบบอสมังกรในโลกที่ 2 นั่นเอง ซึ่งการที่เราจะไปโลกที่ 2 นะครับ เราจะต้องใช้วินจำนวน 15,000 วิน เรามาดูวิธีการเล่นเบื้องต้นกันนะครับทุกคน ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดที่คำว่า Auto Train เพื่อที่เราจะทำการฝึกดาบเพิ่มความแข็งแรงนั่นเอง และเมื่อเรามีความแข็งแกร่งเพียงพอแล้วนะครับ ให้เรากดที่คำว่า Auto Fight ได้เลย และให้เราทำการดึงดาบนะครับทุกคน นี่ครับ เราก็จะทำการดึงดาบขึ้นมานะครับ แล้วก็จะรับถ้วยรางวัลไป ให้เรานำถ้วยรางวัลในส่วนนี้นะครับ ไปเปิดโลกนั่นเอง และทุกครั้งที่เรามีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นนะครับ ให้เรามาตรงโซนนี้ได้เลย คลิกอัปเกรด ให้เรากดอัปเกรดการคลิกนะครับ จะได้การคูณพลังมากขึ้น ตอนนี้เราจะไปดูในโลกที่ 2 กันนะครับทุกคน และโลกนี้นะครับจะเป็นโลกแห่งมังกรนั่นเองสำหรับบอสตัวนี้นะครับจะเป็นบอสที่เราจะต้องมาปราบมัน ซึ่งมันก็คือแมกมาดากอนนะครับ และพลังความแข็งแกร่งของมันจะอยู่ที่1คิวนะครับ เป็นบอสที่มีแบบความอลังการมาก เราจะต้องฝึกดาบกันอีกนานเลยนะครับทุกคน ถ้าใครที่มีความแข็งแกร่งเพียงพอแล้วเนี่ยมาปราบบอสเพื่อรับดาบล่ามังกรได้เลย และในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปฟาร์มก่อนนะครับทุกคน แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายจ้า